เตรียมพบกับปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ ครั้งแรกของประเทศ ปรากฏการณ์ฉีกกรอบโควต้านักเรียนแพทย์ เส้นทางใหม่สู่การเป็นนักเรียนแพทย์
โครงการนี้เป็นการตอบปัญหานะฮะเพื่อจะแข่งขันสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะโดยที่โครงการนี้ถ้าใครเราจะให้แข่งเป็นทีมนะครับทีมละ3คน ทำงานเป็นทีม ทีมไหนชนะนะฮะชนะเลิศจะให้เป็นโควต้า เข้าแพทย์รามาธิบดีได้นะครับก็ทั้ง3คนนะครับจริงๆรามาเนี่ยเป็นสถาบันที่เราผลิตแพทย์มาเนี่ยจะเป็นคนที่ หนึ่งเป็นคนดีมีคุณธรรมอันนี้เราชูประเด็นนี้สำคัญที่สุดนะฮะในบัณฑิตแพทย์รามาธิบดีนะเสร็จแล้วเนี่ยความรู้ความสามารถเนี่ยแน่นอนฮะเป็นเรียกว่าอันดับต้นๆของประเทศนะครับนะฮะในการเตรียมตัวผมคิดว่าหนึ่งก็คือต้องมีความพร้อมทางวิชาการ นะครับอันที่สองผมคิดว่าถ้าก็เป็นคนที่ สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้เก่งนะครับแล้วก็ อ่านอะไรก็จับใจความได้ดีนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของการเป็นแพทย์เวลาที่เราวิเคราะห์วินิจฉัยโรคเนี่ยมันต้องใช้ทักษะพวกนี้สูงมาก อันถ้าเขาคิดว่าเขาเป็นคนแบบนี้ผมคิดว่าน่าสนใจที่จะมาสมัครครับ
ร่วมค้นหาไปด้วยกัน Rama Search 2012 สนับสนุนโดยแลตตาซอย ติดตามรายละเอียดได้ที่